สวัสดีค่ะ IsseyMiyake Lovers ทุกท่านนะคะ รายการ Behind the Genius อี พี นี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ One Six Collection นาฬิกาดีไซน์เรียบเท่ สไตล์มินิมอล จากแบรนด์ดีไซน์ระดับโลก IsseyMiyake ที่อัดแน่นด้วยคอนเซปต์ และ insight ไปกับไอเดียเบื้องหลังการออกแบบสุดล้ำ ที่ได้แรงบันดาลใจจาก Tradition Scale หรือสเกลวัดแบบดั้งเดิม One Six คือนาฬิการุ่นแรกของ IsseyMiyake Watch Project ที่ได้ร่วมงานกับดีไซเนอร์ผู้หญิงเป็นครั้งแรก นั่นคือ Nao Tamura Japanese Modern Designer ชื่อดังในนิวยอร์ก และได้เคยร่วมงานกับแบรนด์ใหญ่ๆ ระดับโลกมาแล้วมากมาย โดยคอลเลกชันนี้ถือเป็นการออกแบบ product ที่เป็นนาฬิกาครั้งแรกของนาโอะ จึงทำให้มุมมองการดีไซน์ที่ออกมานั้น เต็มไปด้วยความสดใหม่ ดึงดูดใจ และไร้ซึ่งกรอบจำกัด นาโอะต้องการสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นมากกว่านาฬิกาทั่วไป โดยวางคอนเซปต์เพื่อให้ผู้สวมใส่นาฬิกา สามารถสัมผัสถึงวัตถุที่สวมใส่อยู่จริงๆ และรับรู้ว่าเวลากำลังเคลื่อนไปข้างหน้าอยู่ทุกวินาที ชื่อ One Six จึงมีที่มาจากการเคลื่อนไหวของเข็มนาฬิกาในระบบกลไกที่จะขยับ หก จังหวะใน หนึ่ง วินาที ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์และแฝงไว้ด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่นาฬิกาแบบอื่นๆ ให้ไม่ได้ พร้อมทั้งรายละเอียดบนหน้าปัดที่ดีไซน์ให้สะท้อนถึงสเกลวัดในอดีต ที่คงความคลาสสิกและมีเสน่ห์จากการที่ได้เรียนรู้และลงมือทำด้วยตนเอง อาทิเช่น เครื่องวัดมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เครื่องตรวจวัดสายตา เครื่องบอกทิศด้วยพลังงานแม่เหล็ก และเครื่องมือวัดขนาด ซึ่งในโลกปัจจุบัน ไอเทมต่างๆ เหล่านี้ได้ปรับไปสู่ระบบดิจิทัลแทบทั้งหมดแล้วค่ะ และอีกหนึ่งความโดดเด่นของรุ่น One Six ที่สร้างความมีเอกลักษณ์ คือเม็ดมะยมที่ตำแหน่ง หก นาฬิกา ที่ถูกดีไซน์ออกมาให้มีขนาดใหญ่เหมือนกับเครื่องชั่งสมัยเก่า ซึ่งถือว่าเป็นความแปลกใหม่และ complete concept ของนาฬิการุ่นนี้ได้อย่างลงตัวค่ะ Collection One Six ขับเคลื่อนด้วยกลไก automatic ที่มีความเที่ยงตรง แม่นยำ และสำรองพลังงานได้ สี่สิบเอ็ด ชั่วโมง หน้าปัดแบบ Double Layer ดูมีมิติ สามารถเลือกให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์การแต่งตัวของผู้สวมใส่ ด้วยหน้าปัดที่มีให้เลือก สอง สี คือขาวและดำ รวมถึงมีสายให้เลือกถึง สาม แบบ ทั้งแบบสายเมชสีดำ สายเมชสีเงิน และสายหนังสีดำค่ะ จึงถือเป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันที่โดดเด่นด้วยดีไซน์ เต็มเปี่ยมด้วยรายละเอียด และคอนเซปต์การออกแบบ เติมเต็มความเรียบง่ายให้เหนือระดับไปอีกขั้น ตามแบบฉบับของ IsseyMiyake สำหรับท่านที่สนใจสามารถแวะไปชมและสัมผัสเรือนจริงได้ ซึ่งตอนนี้เรามี IsseyMiyake Pop-up Store ที่เซ็นทรัลบางนา พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้นค่ะ นอกจากนี้คุณยังสามารถติดตามข่าวสารนาฬิการุ่นใหม่ๆ และแคมเปญพิเศษพิเศษของ IsseyMiyake Watch ได้ทาง Facebook IsseyMiyake Watch Thailand และทางเว็บไซต์ trocadero time dot com ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับ Behind the Genius รายการที่คุณจะได้อัปเดตทุกเรื่องราว ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องลึกของนาฬิกาแบรนด์ดีไซน์ระดับโลก Issey Miyake ได้ใหม่อีกครั้งใน อี พี ต่อไปนะคะ